เรามีกุญแจของสวรรค์ด้วยนะคะหรือก็คือมีสิทธิอำนาจที่มาจากสวรรค์เรามาดู ในมัทธิวสิบแปดข้อที่สิบหกข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้าบอกว่าไงฝ่ายเราบอกด้วยว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหาไม่ได้ใครเป็นคริสตจักรเราคือคริสตจักรประตูนรกก็คืออะไรเชื้อโรคความตายทั้งหลายมันมีชัยต่อคริสตจักรอย่างเราไม่ได้ และพระเยซูบอกว่าเราได้มอบกุญแจของอาณาจักรแห่งสวรรค์ไว้ให้กับท่านท่านจะผูกมัดสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็ถูกผูกมัดในสวรรค์เมื่อท่านปล่อยสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นจะถูกปลดปล่อยในสวรรค์ด้วยคือเราทำอะไรก็คือว่าการ ยืนยันจากสวรรค์จะทำด้วยกันแต่เราต้องทำในฐานะที่ตรงตามพระคัมภีร์นะคะไม่ใช่ไปแช่งคนอื่นนะคะพอเราแช่งคนอื่นก็ไม่ได้เป็นไปตามพระคัมภีร์ผีมันจะเข้ามาแล้วมันช่วยจัดการเพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มารมันก็จะก๊อปปี้พระเจ้าดังนั้นให้เรารู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจเราจะไปไหนเราสั่งผูกมัดวิญญาณโควิดวิญญาณเจ็บป่วยแกไม่สามารถที่จะมาแตะต้องร่างกายฉันเพราะร่างกายฉันเป็นร่างกายของพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์วางมือบนคนโรคเรื้อน นอกจากพระองค์ไม่ติดโรคเรื้อนก็ยังต้องถอยไปจากคนนั้นและทำให้คนนั้นหายสะอาดเช่นเดียวกันฉันวางมือที่ศีรษะของฉันฉันสั่งกำจัดผูกมัดวิญญาณโควิดทั้งหลายในนามพระเยซูและสิ่งนั้นก็ถูกผูกมัดในสวรรค์ด้วยและฉันขอปลดปล่อยการรักษาลงมานะคะ การทำความสะอาดในร่างกายของฉันในสวรรค์ก็จะส่งเหมือนกับ ยาพ่นลงมาแล้วก็ทำความสะอาดให้กับเราเอเมนนะคะเราต้องมีจินตนาการและเราต้องมีความเชื่อเอเมนค่ะ